ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบหก ปี บริษัทวิริยะประกันภัย จำกัดมหาชน ยังคงเดินหน้าปรับปรุงและก่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่ ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียดค่ะ ทั้งยังปรับปรุงภาพลักษณ์สาขา และศูนย์ปฏิบัติการสินไหมทดแทน ที่กระจายครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งทั่วประเทศ มุ่งเน้นนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เพื่อการบริการที่ทันสมัย สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ คุณอมรทองทิว กรรมการผู้จัดการ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารสำนักงาน สาขาปู่เจ้าสมิงพราย พร้อมทั้งปรับปรุงภาพลักษณ์อาคารให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าและผู้มาติดต่อ ให้ได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานเข้าร่วมพิธีในงานนี้อย่างคับคั่งค่ะ